การจะทำภารกิจการงาน ในทางโลกก็ดี หรือการจะประพฤติปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนาก็ดี ต้องหมั่นทำบ่อยๆหมั่นตรึก หมั่นนึกบ่อยๆ ทำเนืองๆ ก็จะประสบความสำเร็จได้ โดยไม่ยากเย็นอะไร สิ่งใดก็ตาม ที่เราหมั่นฝึกฝนบ่อยๆ ก็จะเกิดความชำนาญ เหมือนทางไหนที่เดินบ่อยๆ ก็จะโล่งเตียน หนทางภายในก็เช่นเดียวกัน ถ้าดำเนินจิตเข้าไปบ่อยๆ หยุดนิ่งอยู่ตรงกลางอย่างสม่ำเสมอทุกๆวัน เราก็จะเข้าถึงจุด แห่งความละเอียด ภายในได้ ใจจะถูกปรับให้บริสุทธิ์ขึ้น ละเอียดขึ้น เมื่อใจละเอียด สะอาด บริสุทธิ์ ก็จะดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆ เข้ามาในชีวิตของเรา เมื่อ กระแสบุญ หลั่งไหลเข้ามาในใจ กระแสบาป ก็จะถูกผลักออกไป คุณธรรมความดีก็จะเกิดขึ้นในจิตใจ ธุรกิจการงานก็จะเจริญรุ่งเรือง ดังนั้น การทำภาวนา กับการทำหน้าที่การงาน จึงเป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไปนะจ๊ะ พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ ในอุทัยสูตรว่า กสิกร ย่อมหว่านพืชบ่อยๆ ฝน ย่อมตกบ่อยๆ ชาวนา ย่อมไถนาบ่อยๆ แว่นแคว้น ย่อมบริบูรณ์บ่อยๆ ยาจก ย่อมขอบ่อยๆ ทานบดี ก็ให้บ่อยๆ ทานบดีให้บ่อยๆแล้ว ก็เข้าถึงสวรรค์บ่อย ผู้ต้องการน้ำนม ย่อมรีดนมบ่อยๆลูกโค ย่อมเข้าหาแม่โคบ่อยๆบุคคล ย่อมลำบากและดิ้นรนบ่อยๆสัตว์ ย่อมเกิดและตายบ่อยๆคนทั้งหลาย ย่อมนำซากศพไปป่าช้าบ่อยๆส่วนผู้มีปัญญา ถึงจะเกิดบ่อยๆก็เพื่อได้มรรค แล้วไม่เกิดอีก การก้าวไปข้างหน้า ก็ย่อมมีก้าวแรกเสมอ แต่การทำบ่อยๆนั้นไม่ได้หมายความว่า เป็นการย่ำอยู่กับที่แต่อย่างใด แต่เป็นการหมั่นย้ำหมั่นทำ เพื่อเป็นการปรับปรุง ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เพื่อ ก้าวไปสู่ความพร้อมของชีวิต ที่สมบูรณ์ บริบูรณ์ที่สุด การทำบ่อยๆในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม จึงเป็นความปรารถนามาทุกยุคทุกสมัย แม้เกษตรกร หรือชาวนา ก็ยังต้องไถนาบ่อยๆเมื่อ ฝนตก ก็ต้องทำการเพาะปลูกมากๆบ้านเมืองจึงจะบริบูรณ์ ด้วยข้าวน้ำ พืชพันธุ์ธัญญาหาร เพราะถ้าชาวนาเกียจคร้าน ไม่ขยันในการหว่านไถ ไม่ช่วยกันทำมาหากิน บ้านเมืองก็จะขาดความอุดมสมบูรณ์ไป จะส่งผลกระทบ ต่อระบบเศรษฐกิจ และความเป็นอยู่ของประชาชน ยาจกก็ยังต้องขอบ่อยๆ ถ้าไม่ขอก็อด คำว่ายาจกก็คือคนขอทาน จะแตกต่างจากคำว่าสมณะ ซึ่งเป็นการขอแบบอริยะ ที่เป็นเนื้อนาบุญแก่ผู้ให้ทาน บุคคลสองประเภทนี้ มีข้อวัตรปฏิบัติ ที่แตกต่างกัน ราวฟ้ากับดิน คุณธรรมก็ต่างกัน เหมือน ก้อนกรวด เมื่อเทียบกับภูเขา พวก ยาจก จะขอด้วยการแสดงอาการ อันน่าสงสาร ส่วนสมณะ หรือพระภิกษุสมณเณร ในพระพุทธศาสนา ที่ตั้งใจปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ มุ่งตรงต่อหนทางแห่งพระนิพพาน ท่านจะโปรดสัตว์โลก อย่างผู้สงบ ด้วยอาการอันน่าเลื่อมใส เมื่อให้แล้ว ใจของผู้ให้จะเบิกบาน เหมือนดอกบัวที่คลี่ขยาย ยามต้องแสงพระอาทิตย์ เราจะเห็นได้จากการที่ท่าน เดินบิณฑบาต ผ่านหน้าบ้านเราในเวลาเช้า ท่านจะเดินเรียงกันเป็นระเบียบเรียบร้อย ด้วยอาการอันสงบสำรวม แล้วหยุดยืนสงบนิ่ง อยู่หน้าบ้านของเรา เมื่อได้รับบิณฑบาตแล้ว ก็จะให้ศีลให้พร ถ้าไม่มีใครใส่บาตร ท่านก็จะเดินเลยไป จะไม่แสดงกิริยาอาการ เรียกร้องแต่อย่างใด เมื่อเรามีไทยธรรม ข้าวปลาอาหาร ก็ควรจะหาโอกาส ทำบุญกับท่านเหล่านั้น เพราะผู้ทรงศีลทั้งหลาย ได้ชื่อว่า ผู้มีกัลยาณธรรมอันงาม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า พระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ ของโลก เราถวายปัจจัยสี่ อันควรแก่สมณบริโภค แก่ท่านเหล่านั้น ท่านก็จะได้มีเวลา ศึกษาค้นคว้าธรรมะ และประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อขจัดกิเลสอาสวะทั้งหลาย และจะได้มาแนะนำสั่งสอนเรา ให้พ้นจากความทุกข์ พบความสุขที่แท้จริง ตามท่านไปด้วย เราก็จะได้บุญใหญ่ ไปสวรรค์และนิพพาน ฉะนั้น ตั้งแต่โบราณมา ชาวพุทธจึงนิยม ถวายทาน แด่พระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ด้วยการตักบาตรทุกเช้า เป็นกิจวัตร ที่ไม่เคยขาดเลย ส่วนผู้ใด เป็นใหญ่ในทาน ให้ทานด้วยความเคารพ ผู้นั้นชื่อว่า เป็นทานบดี ทานบดีก็คือ ผู้ที่มีใจ ปราศจากความตระหนี่ ชอบให้ทาน ด้วยมือของตนเอง เวลาทำทานก็ให้ของที่ประณีต ที่ดีเลิศ กว่าที่ตนเองใช้ ให้ทานเป็นประจำสม่ำเสมอโดยไม่ขาดเลย ดวงบุญที่เกิดจากการให้ทาน ก็จะติดเป็นผังสำเร็จติดตัวไปทุกภพทุกชาติ บุญนี้จะคอยดึงดูด ให้ประสบแต่สิ่งที่ดีงาม ส่งผลให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ทั้งโลกิยทรัพย์และอริยทรัพย์ เหมือนพวกบัณฑิตนักปราชญ์ กี่ภพกี่ชาติ ท่านก็ให้ทานมาตลอด อานิสงส์นั้นทำให้เกิดอยู่ในสองภูมิ คือมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อสร้างบารมี แล้วก็เสวยทิพยสมบัติ ในสุคติโลกสวรรค์เท่านั้น ส่วนคนพาล ก็คือคนที่ไม่เห็นคุณค่า ของการทำความดี ยิ่งถ้าเป็นผู้ประกอบด้วยความเห็นผิด เช่นเห็นว่าการทำทานไม่มีผล ผลของการทำดีและทำชั่วไม่มีจริง จึงเอาความถูกใจ มากกว่าความถูกต้อง ทำบาปอกุศลมากเข้า มากเข้า เมื่อละโลกไปแล้ว ก็มีแต่ไปสู่อบายภูมิ เวียนเกิดเวียนตาย อยู่ในวัฏสงสารอีกยาวนาน นับภพนับชาติไม่ถ้วน พระพุทธองค์จึงตรัสไว้ว่า สังสารวัฏของคนพาลนั้น ยาวนาน เพราะหาที่สิ้นสุดไม่พบ ส่วนผู้มีปัญญา ในที่นี้ไม่ได้หมายถึง เพียงแค่ ผู้ที่จบปริญญาเท่านั้นนะจ๊ะ ท่านหมายถึงผู้ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ คือมีความเห็นถูกต้อง เห็นว่าการทำทานมีผลดีจริง ผลของการทำดีทำชั่วน่ะมีอยู่จริง พ่อแม่มีพระคุณจริง โลกนี้ โลกหน้า มีอยู่จริง เทวดามีจริง สัตว์นรกมีจริง สมณพราหมณ์ผู้ตั้งใจฝึกตน ให้หมดกิเลส ก็มีอยู่จริง คนมีปัญญา ต้องเป็นผู้ทรงภูมิรู้ภูมิธรรม และเป็นแบบอย่างของการสร้างบารมีได้ พระพุทธองค์ตรัสว่า ถึงจะเกิดบ่อยๆ ก็เพื่อให้ได้มรรคผล คือหนทางที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน เป็นการเกิด เพื่อจะได้ไม่กลับมาเกิด หรือมาเกิดอีก พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัส พระคาถานี้ เพราะทรงปรารภ อุทัยพราหมณ์ ชาวเมืองสาวัตถี ผู้ไม่รู้เรื่องบุญเรื่องกุศลอย่างลึกซึ้งมาก่อน แต่พอรู้แล้วก็ทรงทำได้ถูกต้อง ร่องรอยของพระพุทธศาสนา มีอยู่วันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรวจดูโลกในเวลาใกล้รุ่ง ทรงเห็นอุปนิสัยของพราหมณ์ว่าจะได้บรรลุธรรม เวลาเช้า เสด็จออกจากพระคันธกุฎี เพียงลำพังพระองค์เดียว เสด็จถึงประตูพระนคร นำบาตรออกแล้วเสด็จเข้าภายในพระนคร แล้วทรงดำเนินไปประทับยืนอยู่ที่ซุ้มประตูบ้าน ของพราหมณ์ ด้วยอากัปกิริยาที่น่าเลื่อมใส ขณะนั้นเอง อุทัยพราหมณ์กำลังจะออกไปข้างนอก เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ยืนสงบนิ่งอยู่หน้าบ้าน แม้ไม่รู้ว่าเนื้อนาบุญ ที่ยอดเยี่ยมที่สุดของโลกมาโปรดถึงบ้าน แต่ก็ได้ถวายโภชนะ ที่ภรรยาจัดแจงไว้สำหรับตัวเอง ถวายจนเต็มบาตรของพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่ก็ไม่ได้พูดจาหรือสนทนาอะไรกับพุทธองค์ ในวันที่สองพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็เสด็จมาบิณฑบาตที่บ้านของอุทัยพราหมณ์อีก พราหมณ์ก็ได้ถวายอาหารจนเต็มบาตรอีกเหมือนกัน แม้ในวันที่สามพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็เสด็จมาบิณฑบาต ที่บ้านของท่านอีก พราหมณ์ก็ได้ใส่โภชนาหาร ถวายจนเต็มบาตรอีก อุทัยพราหมณ์ แม้ถวายจนเต็มบาตรตลอด3 วัน แต่แท้ที่จริงแล้วก็ไม่ได้ถวายด้วยศรัทธา ที่ทำไปนั้นก็เพราะกลัวจะถูกชาวบ้านแถบนั้น นินทาได้ว่า มีพระมาโปรดถึงประตูบ้านแล้ว แม้อาหารไม่อยู่ตรงหน้าก็ไม่ยอมถวายพระ แต่ในวันนี้ พราหมณ์ทนไม่ไหว พอถวายเสร็จจึงทูลถามว่า พระสมณโคดม พระองค์ทรงติดใจในรสอาหารหรือ ถึงได้เสด็จมาบ่อยๆ เมื่อได้ยังหวะ พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้ตรัสสอนอานิสงส์การให้ทานว่า หากจะทำบุญ ก็ต้องทำบ่อยๆ จนกว่าจะเต็มเปี่ยม และทรงเทศนาให้ฟังตามลำดับ อุทัยพราหมณ์พร้อมทั้งบุตรภรรยา ก็บังเกิดความเลื่อมใส ปล่อยใจไปตามกระแส พระธรรมเทศนา ในที่สุด ก็ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน อันเป็นหนทางเบื้องต้น ของการที่จะไม่เกิดอีก ท่านได้ถวายบังคมแทบพระบาท ของพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วยอมตนเป็นอุบาสก พูดถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ จนตลอดชีวิต เห็นไหมจ๊ะ ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมศาสดาของพวกเรา ท่านทรงมีพระญาณที่บริสุทธิ์ลึกซึ้ง ล่วงวิสัยของมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย จึงทรงโปรดสัตว์โลกได้นับไม่ถ้วน นับเป็นความโชคดีของพวกเรา ที่ได้มาพบพระพุทธศาสนา มารู้แจ้งเห็นจริง ในคำสั่งสอน เชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ และได้ทำบุญ ในเนื้อนาบุญอันเลิศ คือพระสงฆ์สาวก การทำอย่างนี้ ได้ชื่อว่า ทำถูกเนื้อนาบุญ ดังนั้น ลูกผู้มีบุญทั้งหลาย ต้องหมั่นทำบุญบ่อยๆนะจ๊ะ ทะเล ไม่อิ่มด้วยน้ำ ไฟ ไม่อิ่มด้วยเชื้อฉันใด นักสร้างบารมี ก็ต้องไม่อิ่มด้วยการสร้างบารมีฉันนั้น เพราะ เรายังต้องสั่งสมบุญกันอีกมาก และสร้างบารมีกันไปอีกนาน จนกว่าจะเข้าถึงความเต็มเปี่ยมของชีวิต แล้วก็อย่าลืมต้องหมั่นประพฤติปฏิบัติธรรม ทุกๆวัน ทำกันอย่าให้ขาด แม้แต่วันเดียวนะจ๊ะ เราจะได้เข้าถึงพระธรรมกาย มีรัตนตรัยภายใน ที่เป็นที่ พึ่งที่ระลึก กันทุกคนในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถ ถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์